สวัสดีครับ ผมกรานายพระเครื่อง วันนี้จะพายเรือไปเช่าพระกันมีนัดลูกค้าอยู่สามที่ จะพาไปที่ไหนบ้างเราติดตามเราชมมาพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเช่าพระของพี่เขานี่จากคอเลยเหรอ เออวันนี้มาดูเหรียญนี้เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ห่วงไม่มีอะครับ
ผมไม่มีได้มาอย่างนี้
แกะได้ไหม
ได้ ดูดูดีไหมอ่ะ
ดูดีดูดี
เออถ้าแกะมาแท้ก็จบไหมอ่ะถามก่อนเพราะใจผมอ่ะใจผมจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากแกะไงเพราะว่า
จบ คือที่แกะว่าผมมองเหมือนว่าเนี่ยพลาสติกที่เขาเลี่ยมมามันเหมือนมันติดเหรียญไง
ถ้า ถ้าถ้าไม่ถ้าแกะเราไม่จบอ่ะผมขี้เกียจไปเรียมใหม่ <laughs> เรื่องของเรื่อง
เข้าใจ
<laughs> ผมก็ใส่ใช้อยู่นี่แหละถ้าออกไม่ได้ก็นั่นแหละ
ถ้าไม่แกะลดได้ไหม
โอ้โหแหมพาดูง่ายๆ
ถ้าไม่แกะลดได้ไหม
ระดับ
ไม่ใช่มันผมมองว่าพลาสติกมันเหมือนมันจะติดหูเหรียญไงพี่เหมือนเขาเลี่ยมไม่ดีเนี่ยพี่ลองดูนี่ดิ
แกะก็ได้งั้นก็แกะดีกว่าสบายแกะสบายใจนะพูดถึงโอเคนะ
ได้ไหม อืม
ได้อยู่นะเพราะเราซื้อขายมันจบอยู่แล้วมัน
แต่พระพัดดูดีอยู่แล้ว
เออ
ไหนยายให้กล้องดูนะ
แต่ผมว่าขายแบบเนี้ยถ้าพูดถึงซื้อขายแบบเนี้ย
อ่ะ ครับอ่ะ
มันสวยนะ มันแล้วแต่คนนั่นแล้วถ้าแกะเราต้องอีกเวอร์ชันเนี้ย
อืม
อย่างนี้มันก็เลี่ยมเก่าคนดั้งเดิมไงคนโบราณนะง่ายๆเลี่ยมอย่างนี้ไง
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ผู้ขายหนังไก่
เอางี้ถ้าอันนี้หมื่นห้าร้อยอันนี้ทุนผมเลยห้าร้อยอันนี้ ตีแถมให้ละกัน
เป็นหมื่นพัน
ไหนๆ อ่าหมื่นพัน หมื่นพันจบนะจบได้เลย
โอเคไม่ต้องแกะจบ
จบ เออ
ง่ายๆไม่ต้องแกะ
ง่ายๆง่ายกว่าเชื่อผมดิอันนี้เราถ้าเราไปขายอย่างนี้ก็ได้ถ้าคนลูกค้าอยากแกะก็ว่าอีกทีใช่ไหม
อ่า โอเคพี่คุยง่ายๆเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์เลยนะหมื่นพันใช่ไหมครับ
เพราะว่าเลี่ยมอย่างนี้ผมว่าสวยอ่ะ ครับ
พี่เขาก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยมาขอแบ่งมุมแบ่งทางกันไปเรียบร้อยนะครับหมื่นพัน
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่
ขอให้เฮงๆรวยๆครับผมเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวคุยกัน
เช่นกัน ทิ้งกลางโทรคุยกันได้
ได้ได้ได้
แล้วสร้อยไม่เอาเหรอ
ผมแถมให้เลย
แถมทั้งสร้อย
ผมผมแถมตลอดนะเพราะว่าผมใส่คอส่วนมากเขาว่างัดจากคอผมขายตลอดเออซื้อซื้อจากคอผมเรื่อยอ่ะเพราะผมไม่ได้ซื้อพระเยอะไงบางทีผม
โอ้โห อืม
เข้าทีละองค์สององค์อะไรอย่างเงี้ยก็มาใช้พอมีมุมมีเพื่อนได้มีเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะว่ากันไป
อืม โอเคพี่เดี๋ยวขอตัวก่อนเดี๋ยวไปราชบุรีอีก
ได้ขอบคุณมากโชคดีครับ
ครับยังไงเดี๋ยวโทรคุยกันติดต่อกัน
เอาเอาผมถ่ายรูปเงินเนี่ย
อ๋อได้ได้อันนี้นี่
ผมคนไม่มีเงิน ผมต้องโชว์เงินตลอด
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับเดี๋ยวคุยกันใหม่
ขอบคุณครับ ครับผม ครับครับ
ที่แรกเรียบร้อยนะครับที่ตลิ่งชันเดี๋ยวที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปราชบุรีกันเดี๋ยวผมจะได้เช่าอะไรบ้างไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับไปราชบุรีกันเย้ แล้วเราก็อยู่กันที่ที่สองของเราวันนี้มาที่ราชบุรีนัดเจ้าของไว้ที่วัดขนอนเป็นวัดที่มีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่ามีหนังใหญ่มีอะไรยังไงกันบ้างตามไปชมกันเลยครับ
คือตอนนี้ในราชบุรีเขาก็บอกว่ามีของหลวงพ่อเก๊นะแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเก๊มาจากที่ไหนครับพี่
มันมาทั่วไทยพี่
อืม
เก๊มาทั่วไทย สูตรโกง
อะไรครับ
ดมกลิ่น
ดมได้ด้วยเหรอครับ
ส่วนตัวผมคุ้นชินนะบางทีมันก็มีส่วนนะ
โอ้
แต่เขาเก็บเขาก็เก็บใส่ถุงอย่างเงี้ยเหรอ
คือ ใช่ครับเปลี่ยนก็เล่นใช่ไหมครับ
เล่นของหลวงพ่อฤาษีผมรับหมดเลยแต่เพียงแค่บางอย่างเรายังไม่ได้ทำคลิปไว้ไง
อ๋อเนี่ยอย่างขนาดไม่เท่ากันอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีมันมีตัวชี้วัดยังไงแบบผมอยากรู้เหมือนกัน
ถามว่ามัน เล็กกว่าก็มีใหญ่กว่าก็มี
ขนาดนี้ไม่ไม่ใช่เป็นตัวตัดสินใช่ไหมครับ
มันต้องไม่ห่างกันเกินไป
อ๋อ <chuckles> ผมว่า
มันพูดลำบากอะ <laughs> แต่มันก็วัดได้ขนาดนะครับเหมือนกับเล่นแบบภาพของของท่านอื่นอะหลวงปู่ปานอย่างเงี้ยหลวงปู่ปานหรือแม้กระทั่งแบบสมเด็จร้อยปีอะสำคัญที่พิมพ์จริงไหมพี่พิมพ์สำคัญถ้าพิมพ์ไม่ถูกยังไงก็ไม่ใช่นะครับ
<chuckles> ครับ อืม
องค์เนี้ย ขนาดแทบเท่าพระคำข้าวเลยจริงๆหามาต้องสูงกว่านะเห็นไหมขนาดพอกันเลย
ที่แพงๆก็แล้วแต่พิมพ์อีกใช่ไหมครับ
ความสวย
จบที่ความสวย
ความสวย ถ้าความสวยได้จมูกองค์พระโด่งฉากได้สัดส่วน ด้านหลังตัวหนังสือหลวงพ่อกดลึกคำว่าพระราชเด้งออกมาแว่นติด
ชัด อย่างนั้นคือสวยแต่ของผมนี่ไม่มีสวยเลย
มีอะไรอย่างเงี้ยสององค์เนี้ย หน้าองค์พระเนี่ย เห็นไหมไม่มีหน้าตาเลย
ใช่โล้นไปเลย
อันนี้อ่ะเห็นไหม
ใช่
อ๋อก็คือเล่น YouTube แล้วก็เจออะไรเงี้ยนะ
ใช่ผมก็เจอ YouTube แล้วผมก็ไปเจาะ Facebook
แต่โอเคไหมครับ พอใช้ได้ไหม
ใช้ได้นะผมว่าโอเคเลยอธิบายสั้นกระทัดรัดได้ใจความผมยังส่งให้เพื่อนผมดูเลยว่าพี่
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับแล้วเพื่อนก็มีพระหลวงพ่อเหมือนกันนะครับ
มีครับพี่แต่แต่คือของเขาอ่ะมันก็สภาพคล้ายๆของผมนี่แหละก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เขาก็ชอบพระหลวงพ่อเหมือนกัน
เพราะหลวงพ่อปัจจุบันนี้คนเริ่มเก็บเยอะแล้วครับ
เขาเชื่อว่าพระหลวงพ่อกันโรคภัยไข้เจ็บ
การโรคระบาด
ใช่
จะพูดง่ายยุคนี้ต้องใช้คำว่าการโรคระบาดเลยจริง
ใช่ใช่ครับแหนบเขาเล่นกันไหมพี่เข็มกัด
ๆแหนบหลวงพ่อเหรอครับเข็มกลัดที่เขียนว่าพระสุธรรมป่ะ
อ่ะ ใช่
เล่นเขามีรุ่นหนึ่ง
หนังสือเล็กหนังสือใหญ่อะ
อ่ารุ่นหนึ่งมีสุธรรมตัวหนังสือเล็กกลางใหญ่ถ้าเล็กแพงสุดเล็กถ้าสวยๆสองพัน สองพันบวกผมรับแต่ถ้าสุธรรมกลางใหญ่เนี่ยเรทราคาพอกันก็คือพันกว่าๆส่วนรุ่นสองที่เป็นพระราชเนี่ยวัดมีจำหน่ายอยู่นะวัดจำหน่ายอยู่พันหก ขอให้สวยอะไรเงี้ยสุธรรมได้สองพันผมก็เช่าจบไม่ต้องประกันไม่ต้องอะไรแล้วเดี๋ยวผมกลับไปเปิดส่องไฟขาวอุ้ยโดนอะไรหรือเปล่า
โอเค อันนี้พี่ต้อง ผมไม่มีทอนนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากขอบคุณครับโอเค
ถือว่าแบ่งทางกันขอบคุณมากนะครับพี่
ผมต้องขอบคุณพี่มากโอ้โหเสียเวลาได้เสียเงี้ยผมสบายใจพี่เขาก็สบายใจเดี๋ยวผมโทรบอกลูกพี่ก่อนได้เสีย
ขอบคุณมาก โทรบอกก่อนเลยเช่าจริงจบจริงไม่ต้องประกันเอาเงินไปใช้ได้เลย
อ่าขอขอถ่ายรูปพี่แบบหน้าตรงๆ
อ๋อได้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 
ครั้งได้ไหม พี่ขอบคุณครับ
ห้าห้าออกแน่งวดหน้า
ฮะ
ห้าห้า
ทำไมครับพี่
เคสอะ
ไปแล้วดิพี่ผมผมไปขอหลวงปู่หลวงปู่เงินมาแล้วหลวงปู่ให้ผมแล้ว
ไปแล้วเหรอ อ๋อ
ที่วัดถ้ำน้ำอ่ะพี่
มีคำข้าวห้าใช่ไหมครับ
สี่อย่างสี่
สี่อ๋อคู่สี่หมดเลยใช่ไหมนี่เช่าพระบ้านมาแน่เลย ใช่ไหม ขออนุญาตดูเลยนะ มีเกสาตรงไหนเอ่ยฐานแล้ว
ใช่ เดี๋ยวขึ้นออกมา
โอ้เส้นดำๆเล็กๆเส้นนิดเดียวนะใช่ไหมที่บอกว่านิดนึง
เห็นไหมเห็นไหมครับ ใช่ครับ เกสาส่วนมากเขาจะผสมลงกับเนื้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับบางองค์ก็ยาวเลยนะ
บล็อกอะไรผมเรียกไม่เป็น
อันนี้เป็นบัวหลายจุด เป็นบัวหลายจุดครับบล็อกนี้รุ่นหนึ่งก็มีนะบล็อกนี้ถ้าหลังตัวหนังสือติดเด้งอ่ะบล็อกนี้แพงเลย ตรงนี้มีกระท้อใช่ไหมพี่เห็นอยู่ไหม
น่าจะเป็น
อ่ะไปดูก่อน อ๋อครับเพาะนิ่มๆอันนี้รังเดียวแน่นอนใช่ปะที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
คู่ยี่สิบเจ็ดเหรอ
ผมซื้อมาคู่ยี่ห้า
ถ้าหลังมันติดอ่ะผมก็ไปได้นะถ้าอย่างนี้เขามีกระเทาะองค์สี่คู่มันเท่าไหร่ครับหมื่นแปดร้อยใช่ไหม
เอากำไรห้าร้อยก็ได้
สุดๆแล้วใช่ไหมหมื่นห้าร้อย
ครับผม
โอเคพี่ ง่าย ถ้านั่นก็นึกถึงผมนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับเช่าง่ายๆสบายๆชิวๆผมพอมีช่องทางไปต่อได้ผมก็เอาราคานั้นเลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเช่าพระที่เหนื่อยแต่สนุกมากใครมีพระเครื่องสายหลวงพ่อฤาษีอยากแบ่งผมเช่าบูชาก็ส่งหาผมได้นะครับที่ช่องทาง Facebook กรณัยพระเครื่อง line แอดแล้วก็ฝากติดตามผลงานทางช่อง TikTok ไอ จี หรือแม้กระทั่ง YouTube นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆอย่างนี้เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปไหนกันรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ